สวัสดีครับทุกคน ผม Flaco จากเกม NIKKE The Goddess of Victory ผมมีเรื่องจะสารภาพแบบน่าเจ็บจี๊ดๆเลย เรื่องวันนี้นะครับเกม Nikke เนาะเนี่ยไม่มีการอัปเดตตู้กาชาใหม่มา ซึ่งก็ตามรูปนี้เลยครับ เนี่ยตู้นี้ครับ เป็นตู้ของ Neon Blue Ocean เป็นตัวละครพิเศษในทีมเคาน์เตอร์ของเราในระดับ เอส อาร์ และได้กลายเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ แล้วครับผม และซึ่งเป็นตัวละคร limited ด้วย เรียกได้เลยว่าคือถ้าพลาดตัวละครนี้แล้วอาจจะไม่ได้เปิดอีกเลย ซึ่งผมอ่ะต้องอยากได้พวกเธอมาในเพราะเนื่องจากเป็นตัวละครที่อยู่ในเนื้อเรื่องที่เราเล่นด้วยกันมานานมาก ก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา ด้วยที่ว่าอยากได้เธอมามากๆก็เลย จัดไปสักนิดหนึ่ง รอบที่หนึ่งนี่ก็อย่างที่เห็นนี่ครับ อ่า
火力よ
よろしよろし
よろしくおね、おじさん、強くよろしくお願いいたします。
และด้วยความช็อกจากครั้งนี้ผมก็เลยต้องทำการเปิดอีกรอบหนึ่งโอ้โห และในครั้งที่สองนี่ พอได้เห็นสิ่งนี้ผมเรียกว่ามีความหวังแห่งแสงสว่างมาอยู่ตรงหน้าแล้ว ทำให้แบบผมดีใจสุดมากจนทีเดียวร้อง
強く武装
ดังๆเลย
強く
ソルジャーファル
ความหวังอยู่ตรงหน้า นี่ครับ และผลก็คือที่เราได้คือ
このマスクの下には何があるでしょ
ความหวังที่อยู่ตรงหน้ามันได้ดับหายไปเรียบร้อยแล้วว้า
う。よろしくよろしくお願いいたします。
และด้วยความช็อกที่เปิดได้เมื่อกี้กับความรู้สึกของเพชรที่เรามีอยู่ที่แบบเราจะเก็บไว้สำหรับเหตุการณ์หนึ่งที่แบบอยากเอาเก็บมาไว้ในรวดเดียวเลย จนทำให้ผมแบบตัดสินใจในแบบชนิดที่คาดไม่ถึง
こんにちは。中央政府統合電子補給システムです。
และก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา เออ เออทำไปแล้วเราทำไปจนได้โอ้โห
陸地では火力、海では水力。
ต้องใช้ตั๋วทองในการแลกโอ้
それが使える私はまさしく
ยโคตรเจ็บเลย
ハイブリッドネオンです。
โอ้ยเข้าใจอยู่นะครับว่ามันเป็นตัวละคร limited ที่หาไม่ได้และผมก็อยากได้น้องมาก็เลยใช้วิธีที่แบบ มันไม่ใช่วิธีกาชาแต่เป็นวิธีของตั๋วทองเออ โอ้โหต้องแบบ
支給完了です。
ทำใจสุดๆกับตั๋วทองที่แลกมาโอ้ย มันจำเป็นต้องทำ มันจำเป็นจริงๆเฮ้ยเพื่อเก็บเพชรไว้สำหรับในการกาชาครั้งต่อไปที่มาดีกว่าเดิม อ่ะถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ที่รับฟังกับคำสารภาพของผมในครั้งนี้กับการเปิดกาชาแบบนี้ สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปก็ช่วยฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ